คุณเคยประสบปัญหามีเรื่องกวนใจอะไรสักอย่างหนึ่งไหมครับคุณผู้ชม ใช่ผมก็มี และก็เป็นปัญหาใหญ่หลวงมาก ตอนนั้นผมทักแม่ค้าไปซื้อของในอินเทอร์เน็ต และแม่ค้าก็ตอบมาว่า ได้เลย ค่ะ ค่ะพ่อมึงอะถ้าจะเห็นภาพก็อย่างเช่นมึงเดินมาซื้อลูกชิ้นหน้าปากซอย ป้าครับเอาลูกชิ้นสองไม้ครับป้า แล้วอีป้าก็ตอบได้ค่ะลูกอะไรเนี่ย อาการมันก็ประมาณนี้แหละครับคุณผู้ชม มันก็จะหงุดหงิดหน่อยๆแต่ในชีวิตจริงมันคงไม่มีใครไปใช้กันหรอกบางคนอาจจะแบบ กูใช้สวัสดีค่ะมันผิดตรงไหนไปก่อนนะคะมันผิดตรงไหนก็ผิดตรงมึงใช้ผิดนี่แหละอีดอกเฮ้ยมันยุงตอมหัว
นะคะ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 นะ
ไอ้เหี้ย
อีดอกนี่มันพิมพ์ไม่ถูกต้องช่วยจัดการมันหน่อย
จะบอกให้พูดนะคะไงนะคะนะคะไม่มีอยู่จริงอีดอกนะคะนะคะพ่อมึงดิ นี่ไม่เอ้าคนตีนเหรอนี่จะทำอะไรลงไปเนี่ยฮะคนตีนใช้ผิดแล้วมันหนักหัวขายโอ้ยกูนี่แหละ ดูปากนะทานะคะ นะคะ สวัสดีค่ะไม่มีอยู่จริงอีเหี้ย เหี้ย
Buzz, we missed the truck! We're not aiming for the truck.
Oh my god.
Smile, swing, sister, statistic, surprise, service.
Trigram 64 belts. Impossible! That technique should have died out generations ago! Generations ago!
แป๊บหนึ่งกินทอดไข่ก่อน
They're just looking at you.
デコピンを受け止めなさい。
でも。
デコピン。
Coca-Cola espuma.